แบบนี้คุณบอกคุณไม่สามารถควบคุมก็ได้ไม่สามารถห้ามให้เขาพูดได้ผมก็เช่นกันครับเวลา เอฟ ซี มาพิมพ์เนี่ยบอกว่าไม่อยากให้ไปขอโทษแต่ตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญมันอยู่ที่ตัวผมครับเพราะผมก็บอกไปแล้วว่าผมจะขอโทษไม่ใช่บอกว่าไม่ขอโทษแต่คนมาพิมพ์ผมก็ห้ามเขาไม่ได้เช่นกันตรงนี้ทุกท่านเข้าใจไหมฮะเข้าใจกันนะเข้าใจกันหรือเปล่านะฮะส่วนอ่าผักเน่าก็ไปพิมพ์ปั่นป่วนพิมพ์ปั่นป่วนอยู่ในในห้องตรงนั้นนะอย่าไปทำเลยผักเน่าเนาะผักเน่าเองก็เคยมีประสบการณ์น่ะเป็นโจทก์ฟ้องมาสุดท้ายเท่าไหร่อ่ะเจ็ดพันได้แค่นั้นเหรอผักเน่านะเอาเป็นว่าทุกท่านเข้าใจไหมฮะเข้าใจผมนะฮะน้องตองเข้าใจนะชุดนั้นเข้าใจถ้าเข้าใจนะครับหัวใจมารัวๆครับทำความเข้าใจกันนี่พูดตรงนี้มานั่งพาทนายมาทานข้าวนะครับอ่าสำหรับตรงนี้ก็นะฮะต้องขอบคุณพี่จารุณีด้วยนะครับพี่จารุณีที่ฝรั่งเศสนะครับให้ผมพาทนายลูคัสมาทานข้าวแล้วก็พาภรรยาแล้วก็ลูกสาวมาทานข้าวนะฮะลูกสาวของทนายลูคัสนะอืมภรรยาก็ภรรยาทนายลูคัสนะเดี๋ยวดูว่าผมมีผมไม่มีผมโสดอืมนะ โอเคทุกท่านเข้าใจก็ดีแล้วครับนะโอเคนะคนขายข่าวสวัสดีนะครับคุณนายแหม่มนะฮะสรุปแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคดีในวันนี้นะฮะผมประกันตัวผมเองนะทำสัญญาประกันตัวผมโดยไม่ใช้หลักทรัพย์ใดๆไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวข้อที่หนึ่งอันนี้อยู่กับทนายนะอยู่กับทนายนะโอเคนะ ข้อที่สองนะครับ ผมนะฮะ เยียวยาโจทก์ ห้าพัน บาทตอนแรกโจทก์ก็อาจจะเรียกสูงไว้แหละแต่สุดท้ายเราก็เราก็บอกตามตรงอ่ะเราไม่มีตังค์เราไม่ใช่คนร่ำคนรวยก็ช่วยได้แค่นี้แหละนะก็ประมาณนี้คือมันอยู่ในใจเราอยู่แล้วว่าเราจะให้ประมาณเท่าไหร่ เจ เจ แอล เจ สวัสดีนะครับนะฮะคือ ห้าพัน บาทคือการเยียวยาส่วนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะฮะส่วนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็คือภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาก็อีกสามเดือนกว่าๆนะครับอันนั้นเราทำตามสัญญาอยู่แล้วครับนะฮะข้อที่หนึ่งนะผมไม่ได้ประกันตัวด้วยจะต้องเอาเงินไปวางที่ศาล สี่หมื่น นะถ้า เอฟ ซี ไอ้หมูจะมาฟังก็มาฟังนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงไม่ได้ละเมิดใดๆแต่เอาความความจริงเอาข้อเท็จจริงมาพูดให้ฟังไม่ได้วางศาล สี่หมื่น ผมประกันตัวโดยใช้ตัวผมเองนะฮะในการประกันนะฮะประกันตัวเองนี่แหละไม่ได้ใช้วงเงินแม้แต่บาทเดียวครับและก็ไม่ได้ไปวางเงินไว้ที่ศาล สี่หมื่น อันนี้จบนะฮะข้อที่สองก็คือผมเยียวยาโจทก์ ห้าพัน ในส่วนที่ตกลงกันโดยศาลไกล่เกลี่ยท่านให้นะฮะสรุปทางแพ่งนี่คือ สองหมื่น บาทนะฮะตรงนี้คือ สองหมื่น บาทชัดเจนนะครับแต่เราชำระไปแล้ว ห้าพัน อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็นะฮะอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะชำระให้ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมอันนี้ชัดเจนนะครับนะฮะข้อต่อไป เรื่องของกำไร อี เอ็ม ไม่มีนะครับขี้เกียจยกเท้าอีกแล้วกลางวันก็ให้เห็นแล้วข้อเท้าผมไม่มีกำไรดังนั้นสิ่งที่ไอ้หมูพยายามเล่นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกหกทั้งสิ้นนะฮะนะครับข้อที่สี่เรื่องที่นะฮะมีการตกลงกับศาลว่าเฮ้ยก็คือเราจะต้องไลฟ์สดแล้วก็ทำการขอโทษในสิ่งที่เราพูดพาดพิงถึงเขาทำให้เขาเสียหายอันนี้ผมตกลงอยู่แล้วครับผมไม่ติดใจที่ผมจะพูดนะฮะแต่อาจจะมีในตอนไลฟ์สดเนี่ยมี เอฟ ซี มาพิมพ์เนี่ยนะฮะบอกว่าไม่อยากให้ขอโทษอันนี้ผมไปห้าม เอฟ ซี ไม่ได้ครับก็เช่นกันเหมือนคู่กรณีผมเนี่ยก็ยังไม่สามารถห้ามไอ้หมูในการทำคอนเทนต์ปั่นๆแบบนี้ได้เลยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงแม้แต่จุดเดียวเลยฮะแต่เอาไปเล่นซะสนุกเลยนะครับดังนั้นวันนี้ผมไม่ได้มีอะไรอีกแล้วนะไม่ได้ติดใดๆไม่ได้มีอะไรต่างๆนานานะครับถ้ามันเล่นหนักไปถึงขั้นนี้มันอาจจะมองว่าผมนอนอยู่ใต้ถุนศาลเลยแต่ป่านนี้ถ้าผมไม่ไลฟ์สดนะถ้าผมออกมาจากศาลแล้วก็ขับรถกลับมาเลยไม่ไลฟ์สดเลยเนี่ยผมอาจจะนอนอยู่ใต้ถุนศาลแล้วนะครับมันอาจจะเล่นหนักไปถึงขนาดนั้นนะสวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะฮะ คือมันหนักเกินไปคือตรงนี้เตเข้าใจไหมคุณเรียวเอาคุณชุตินันท์น้องอนุรักษ์เข้าใจไหมพี่วัชกรคือเขาเนี่ยมาตำหนิว่า เอฟ ซี แม่น้องเนี่ยหรือ เอฟ ซี ผมนี่แหละที่เข้ามาพิมพ์ในช่องว่าไม่ต้องไปขอโทษแต่โดยบริบทแล้วเนี่ยผมพูดอยู่ว่าผมจะขอโทษจะทำคลิปจะทำไลฟ์สดมันจบไหมฮะผมก็ไม่สามารถห้ามคนที่ไม่ชอบเขาแล้วมาพิมพ์ได้ผมไม่สามารถไปห้ามได้ครับเพราะทุกคนมีสิทธิ์ถูกต้องไหมทุกท่านแต่คนที่อย่างเช่นเขาเองก็ยังบอกต่อหน้าในในห้องพิจารณาเลยเขายังบอกว่าเขาก็ไม่สามารถไปห้ามยูทูบเบอร์คนอื่นเพราะว่ายูทูบเบอร์คนอื่นน่ะไม่ใช่ตัวเขาเห็นไหมฮะมันก็ยังเหมือนเหมือนกันดังนั้นขอให้เข้าใจกันครับแล้วก็อย่าไปในลักษณะไปว่าต่อว่าต่อขานใดๆนะครับอ่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้า ที่ไปบอกว่าวันนี้เนี่ยทำไมสาวิตรีแม่น้องชมพู่หรือพัชรมนถึงไม่มาเขาไม่ได้มาอยู่แล้วไม่มีการตกลงกันว่าจะมาไม่เคยคุยกันว่าดำแจ้มาหาหน่อยนะหรือดำแจ้บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเจ๊ประกอบไม่มีครับแต่วันนี้เนี่ย นะฮะคนที่มาเนี่ยคือเป็นคนที่เป็นเป็นอ่าคนที่เมื่อวานไปที่ศาลกับแม่น้องนะฮะนั่นคือทนายแน็กวันนี้เขามาเพื่อวิ่งเอกสารให้ผมเพราะว่าเวลาที่ทนายลูกัสอยู่ในห้องพิจารณาคดีเนี่ยทนายแน็กเขาจะได้วิ่งด้านนอกวันนี้ทนายมาทั้งหมดสามท่านนะครับที่มามาคดีผมเนี่ยนะฮะทุกอย่างไม่มีอะไรผมไม่ได้ไปรับปากเออสาวสาวิตรีพัชรมนหรือแม่น้องเนี่ยไม่ได้มารับปากว่าจะมาหาผมครับผมก็ไม่ได้ไปขอร้องให้มาครับและไม่มีการคุยกันตกลงกันตรงนี้เลยว่าจะมาแต่เราพูดถึงทนายท่านหนึ่งที่ชื่อทนายแน็กที่เมื่อวานอยู่กับแม่น้องวันนี้ต้องมาที่ผมเนี่ยนะฮะจริงๆเขาจะมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ทันวันนี้ก็เลยมาวันนี้นะฮะทนายแน็กนะฮะใครจะไปตีความหรือเอาไปพูดอย่างอื่นเพื่อบิดเบือนแล้วเพื่อที่จะหลอกด่าดำแจ๊ะเนี่ยอย่าทำเลยครับนะอย่าทำเลยมันไม่มันไม่แมนมันไม่แฟร์สำหรับดำแจ๊ะผมไม่เคยไปขอให้ดำแจ๊ะมาดำแจ๊ะก็ไม่เคยบอกว่าจะมาแล้วไม่มีการตกลงกันหลังบ้านหรือหน้าบ้านหรือตรงไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียวเข้าใจกันไหมครับทุกท่านถ้าเข้าใจทั้งห้าข้อเนี่ยรันหัวใจมาให้ผมครับนะสองร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านที่อยู่กันตอนนี้นะฮะ พี่เสือแห่สวัสดีนะครับ พี เอส Mobile นะครับนะฮะวันเพ็ญประสงค์นะฮะ คุณฤทธิชัยนะแค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วจุกจนพูดไม่ออกนะเออนะฮะ หมูโสโครกเล่นคอนเทนต์ฉ่ำเลยนี่ก็มันก็เล่นมั่วโกหกไปฮะโกหกขอให้ได้ยอดฮะแล้วสุดท้ายผมก็ต้องมาตามแก้อย่างเงี้ยทุกท่านคิดว่ามันผมผมบางทีผมก็เหนื่อยนะเหนื่อยที่ต้องมาตามแก้กับคนแบบเนี้ยมันไม่เคยมีความรับผิดชอบมันพูดอะไรเมื่อวานก็เล่นคอนเทนต์ไปละนะว่าผมไม่ได้ประกันไม่ได้ประกันตัวคัดค้านการประกันตัวต้องนอนต่ออีกคืนนึงแน่คือเราต้องมาคอยแก้คนแบบเนี้ยนะฮะอืม นะอ่ะอาแซนครับสวัสดีครับอ่ะใครจะสวัสดีนายลูกัส
ครับ
เป็นยังไงบ้างเราต้องมาแก้แบบนี้เหนื่อยไหมนายลูกัส
ก็เหนื่อยนะเพราะว่า แต่ประก็ไม่ได้มีอะไรนะครับวันนี้ ก็ตามที่คุณสมพรพูดแหละผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าก็ตามตามความเป็นจริงหมดแล้ว
ใช่ครับทั้งห้าข้อพูดมาเนี่ยคือข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับใช่ครับอ่ารอสำราญบอกว่ารอศาลตัดสินอาญาอย่างเดียวแล้วแต่ศาลจะตัดสินอย่างไรถูกต้องครับตรงนี้อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเลยเราไม่เคยมาอะไรนะฮะเนาะโอเคนะเอาตามนี้นะสำราญใช่ไหมโอเคขอบคุณนะฮะที่มาพิมพ์เม้นให้กันนะฮะ อืมมันทำให้เพื่อนเป็นห่วงเหมือนกันนะคะเออมันก็อาจจะทำให้เพื่อนเป็นห่วงบางคนเป็นห่วงบางคนคิดว่าผมเนี่ย ไม่ได้ประกันตัวละนอนศาลแน่หรือนอนใต้ถุนศาลมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกท่านเราเอาเอา common sense กันนะคดีหมิ่นประมาทครับเราขอประกันตัวโดยที่เราไม่ได้หลบหนีแล้วเราก็เดินทางไปยื่นก่อนด้วยซ้ำไปมันประกันได้อยู่แล้วนะฮะส่วนนะฮะนะครับเอาชัดเจนนะห้าข้อเนื้อเนื้อเน้นๆเดี๋ยวจะชวนทนายลูกัสกินข้าวให้เสร็จละนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางต่อกันไปนะฮะพวกเราเคารพการตัดสินของศาลอยู่แล้วถูกต้องครับเจเจน่ารักมากนะฮะคืออย่างนี้นะทุกท่านนะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ผมประกันตัวเองไม่ได้ใช้หลักทรัพย์แม้แต่บาทเดียวนะครับใช้ตัวเองประกันตัวเองโดยไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวไม่ได้วางศาลสี่หมื่นเหมือนที่ไอ้หมูพูดขอย้ำนะไม่ได้วางศาลสี่หมื่นไม่มีไม่มีนะฮะผมประกันตัวผมเองไม่ได้ใช้วงเงินใดๆข้อที่สองผมกับโจทก์นะฮะเคลียร์กันเราจะเยียวยาเขาสองหมื่นแต่วันนี้จ่ายให้ไปห้าพันอีกหมื่นห้าจะจ่ายภายในยี่สิบเจ็ดตุลานะครับตรงนี้อันนี้ก็จะมีผลในการที่จะทำให้ทางอาญาเนี่ยศาลท่านจะใช้ดุลพินิจอีกทีนึงว่าเราเป็นเด็กดีไหมก็อย่างนั้นแหละนะฮะข้อที่สามนะครับ ผมไม่ได้ใส่กำไล อี เอ็ม ไม่มีนะฮะคือเรื่อง สี่หมื่น มั่วมาแล้วกำไล อี เอ็ม ก็มั่วเมื่อกลางวันก็เปิดให้ดูข้อเท้าแล้วนะมันไม่มีหรอกครับนะข้อที่สามนี่คือชัดเจนนะไม่มีนะครับไอหมูก็โกหก เอฟ ซี มันไปอย่างเงี้ยรัวๆลันๆนะฮะอ่ะข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็คือ ในส่วนที่มันเป็นคดีอาญาเนี่ยเรารอดุลพินิจศาลอยู่แล้วครับถ้าผมเป็นเด็กดีเช่นตามคำสั่งเขาทำคลิปขอโทษตามที่ตกลงกันนะเราก็ต้องทำครับนะฮะเราก็ทำเราไม่ดื้ออยู่แล้วนะฮะเพราะมันได้การตกลงกันต่อหน้าศาลอยู่แล้วหรือในเรื่องของเงินอีกหมื่นห้าเนี่ยอีกสามเดือนจ่ายเขาให้ครบนะเราก็จ่ายให้ครบครับแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ฟังคำฟังคำสั่งครับก็คงไม่มีอะไรมากถ้าเราไม่ใช่เด็กดื้อเราเป็นเด็กดีทำตามสั่งศาลเนี่ยมันจบแล้วครับนะฮะส่วนเรื่องสุดท้ายนี่คือสำคัญผมไม่อยากจะให้ใครเอาสาวิตรีหรือแม่น้องหรือพัชรมนเนี่ยเอาไปเล่นว่าทำไมมึงไม่มาหาไอ้ประกอบทำไมมึงทิ้งมันเหรอแบบนั้นแบบนี้มันไม่เกี่ยวครับเราไม่เคยมีการตกลงกันว่าดำแจ้มาหาประกอบนะหรือไปตกลงกันหลังบ้านหน้าบ้านหรือที่ไหนเราไม่เคยมีทำแต่คนจะหยิบยกประเด็นนี้แล้วไปด่าดำแจ้ว่าเนี่ยมึงทิ้งมึงทิ้งนี่แหละมันก็จะอีหลอบเดิมๆน่ารังเกียจมากนะครับการทำแบบนี้นะฮะโอเคนะส่วนคุณคู่กรณีผมเนี่ย คุณอย่าไปตำหนิ เอฟ ซี นะครับนะ เอฟ ซี ผมไปห้ามเขาไม่ได้หรอกครับถ้าเขาอาจจะมาพิมพ์ก็ได้ป่ะผมไม่อยากให้คุณขอโทษนะคุณโจผมไม่อยากให้คุณขอโทษอ่ะไม่ต้องขอโทษมันได้ไหมผมก็คงไม่ไปห้ามเขาหรอกครับห้ามไม่ได้หรอกแต่ผมก็จะบอกว่าผมจะทำตามที่สัญญาไว้กับศาลผมต้องขอโทษอยู่แล้วผมต้องทำครับนะฮะส่วนในประเด็นที่นะครับคุณเช่นกันที่ผมพูดในศาลจำได้ไหมผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนของคุณเนี่ยก็ไม่ควรจะไปปั่นอะไรขนาดนั้นคุณก็ยังพูดต่อหน้าทั้งผมทั้งศาลเนี่ยคุณก็ยังใช้คำว่าคนอื่นผมห้ามไม่ได้ถ้ามีอะไรคุณก็ต้องฟังที่ผมอ่ะเห็นไหมคุณก็ยังไม่สามารถห้ามได้เลยมันวันนี้มันเล่นไปกี่คลิปนะฮะแล้วเต้าข่าวทุกเรื่องเลยโกหกทุกเรื่องเลยไปกี่คลิปแล้วคุณยังห้ามไม่ได้เลยดังนั้นผมก็ไม่สามารถห้าม เอฟ ซี ได้หรอกถ้ามีใครมาพิมพ์ว่าไม่อยากให้ขอโทษไม่อยากให้ขอโทษเนี่ยผมก็ให้เขาพิมพ์ฮะปล่อยเขาแต่ผมทำตามที่ผมได้รับปากต่อศาลแล้วผมเอาแค่นั้นฮะนะฮะ ใครไม่เข้าใจก็ปล่อยมันไปค่ะรอวันที่ยี่สิบสี่นะอ่าสุดารัตน์โอเค นะ หมูโสโครกเล่นคอนเทนต์มันก็ธรรมดานะฮะทุกท่านเนาะ คุณหนุ่มใหญ่นะฮะคุณอนิสาปิติอับดุลลาด้วยนะครับคุณทวีศรีสะเทือนนะฮะมีใครคอมเมนต์เพิ่มอีกไหมเมื่อกี้เห็นแซนนะมีคำว่าอะไรเนี่ยคดีพี่กับมันต้องไม่มียอมและเอาให้ถึงที่สุดสำหรับผมกับมันเนี่ยมันไม่มียอมอะไรกันแล้วล่ะเพราะว่ามันไปรอฟังคำพิพากษาแล้วครับมันจบแล้วขั้นตอนในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าไงนะทนายรัฐนำสืบจบแล้วใช่ไหมยี่สิบสี่นี่คือรอฟังคำพิพากษาอย่างเดียวครับที่สุดแล้ววันที่ยี่สิบสี่นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วฮะนะ คุณนงครานสวัสดีครับนะฮะ ทนายลูกัสเอาทนายลูกัสก็พิมพ์เข้ามาด้วยเหรอโอเคโอเคเอาหรือว่าไม่ได้พิมพ์เข้ามาใช่ไหมอ๋อโอเคเมื่อกี้เห็นหน้าพี่ร้อยสกอร์แล้วก็เลยทักไงฮะทักพี่วัชกรหน่อยครับทนายลูกัส
เลยครับ